นี่แหละนี่
หนึ่งสองสามสี่สี่แผ่นแล้วนะครับผม เกือบหาเส้นนะ3 เส้นมา
ในหลักสร้างปูนไป
ขึ้นจาก
เอาสร้างปูนเนี่ย
หาเส้น
เบิร์ดระบอ10 สอบนะ ไอ้ปูนเก่าแล้วหมดแล้วบอ โดยเฉพาะปูนเก่าเลยปูนในเสือพัดสีฟ้าน่ะอยู่แถวใน10 กระสอบที่เรามา ตัวนั้นใช้หมดก่อนเพราะมันเป็นปูนเก่าเรามาคลุกเป็นปูนตุ่ม
เสือพัดเหรอสีฟ้า
มันตัดดิคือต้องไป
เออก็บ่ได้ว่าหยัง
ผสม
เจ้าเว้นมาได้บ่นะก่อน
สบายเถอะ
เป็นแผ่นตัดไว้เลยบ่หรือว่าต้องตัดเอาตัดเอาก็ได้
ได้แล้วต้องตัดเดินไปผมมา
เออตัดใส่ซะก่อน
บ้านนี่แล้ว
ตัดใส่ซะก่อน
หรือว่าเดินมากก็ได้
แต่ก็ผสมเท่าหน่อยเอา
เออจะผสมเบิร์ดนะ
ผสมหลายผสมหน่อยเอา
ตักออกตักออกมันไม่เอาตัวแผ่นนึงว่า
เออเปล่าหลายที่เจ้าผสมกันนั่งเสียบแม่น
โอ้บางบาง
นั่งเสียบแผ่นเลยว่า
น้ำกันเหนียวนะ
มันมาอยู่ได้สร้างพ่อ
แผ่นใหญ่ดีเนาะกระเบื้อง
เอามันเอาเจียงมาอันนั้นเฮ็ดไอ้เจียงเล็กมาเฮ็ดเนาะ
เล็กนี่แม่
ใบโพแม่ใบโพน่ะ มันบ่มีก็ไปหามาดิ
เออก็ไปหามาดิ
ติดใหญ่นะมันเลี้ยวเร็ว
อืม
เป๊ะก็เลย ได้4 แผ่นน้อย
เจียงเล็กใบโพสีฟ้าเขาน่ะเอาจากเงินอีแอนผู้ใดเก็บมาแน่ มีบ่อยู่เงินอีแอนนี่เขาไปปูน่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเบิ่งดู โอ้
โอ้ เกียงใบโพ
แม่นครับ
ตั
นมาดูหน่อยกับตัน
มาดูหน่อย
เอากระบะยวน
ผมว่า
มาน้ำเด้อ
ได้นะ
กระบะสาบแมวที่มือจับอ่ะ ครับผมเราเขียนเลย
เนาะ
เอาน้ำหากันเนาะ <laughs>
ผมได้
มาตามเส้น แต่ว่า ลายมันขาดแล้ว
อืม
แต่ว่าลายอื่นตรงอยู่นะ
อืม
ลายอื่นตรงกันหมด
เอากลับตอนนี้ลงที่ไหน
ใช่นะ
เนาะนี่แหละ ไม่หยัง ไม่ เนาะ
อัปเดตกันต่อนะพี่ ตอนนี้ก็
นอกไปผู้เดียวนะ
ต้องใช้ความเรียกอะไรอะ
ให้บึ้มให้บึ้มรอด
เพราะว่าคนละครึ่งก่อน
ความละเอียดนิดนึงนะทุกท่านเพราะว่า ต้องให้ลายมันตรงกันเนี่ยมันจะมีเส้นลายมาแบบนี้นะทุกท่านนะ
เดินนึงนะ
เพราะว่าถ้าเราจับด้านผิดเนี่ยลายจะไม่ตรงนะครับ ส่วนพิชิตก็กำลังโอบปูนเนาะโอบปูนด้านข้างขึ้นมารับกับแผ่นกระเบื้องนะ ก็ไม่รอช้านะตอนนี้ล่าสุดปูนกระสอบที่2หมดแล้วนะครับก็เริ่มผสมใหม่
อืม
นะแต่ว่าจะผสมไม่เยอะ ผสมแค่ครึ่งกระสอบก่อน เพราะว่าแถวในเนี่ยมันจะช้ากว่าแถวแรกเพราะว่าต้องตัด เศษด้วยนะพี่ ตัดจะช้านิดนึง
อืม
ใช่ไหมครับช่าง
อธิบายละเอียดไปเฮ้ย
ใช่ ต้อง
ช่างคนงาม
โรยปูนเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมช่วยช่างดีกว่า
ต้องช่วยเหรอโอ้แจ๋ว
ยอดยอดยอด
ได้ไหมระดับ เช็คก่อนนะดีได้หรือเปล่า โอ้สี นี้สวย
7 เซน
สีนะ
7 เซน
ได้ไหม
วางระดับน้ำด้วยเนาะ
เดี๋ยว ดูรอยก่อน รอยมาตรฐานก่อน โอเค
ได้
เก่า
ไอ้คักบ่แกะตาแกะ
เจ๋ว
เป็นก้อนปะ
เหนียวดีเนาะ
เหนียวดี
ต้องใช้
บ่เป็นเลย
ตุ๊กแกเนาะ
บ่เป็นก้อนเลย
ถ้าตุ๊กแกเวเฟอร์ตุ๊กแกเนี่ยเดี๋ยวนะ ละเอียดเนียนเลย
ถุงสีเหลือง นี่เมื่อ
เดี๋ยวเอาอยู่เพื่อนมาอีก
พอเราปูนฝอยตุ่นเราได้ระดับเสร็จเราก็ตักปูนกาวมาใส่เนี่ย ให้มันยึดติดกับฝอยตุ่นนะ แล้วก็วางแบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยปาดนะ เนี่ยก่อนจะได้แต่ละแผ่นนะครับ
หน้ากับตานี่
มาเล่นโดนเลย
ก็นี่ก็ได้ไม่ใช่หมดแล้ว
ตัวตรงกลางนะ ตอนนี้ ปูนธรรมดาหมดไปแล้ว2 กระสอบนะ แต่ว่าปูนกาวก็ยังเหลืออยู่นะ
ไอชิด ครับแม่บอกว่าถอยรถออกเลยนะครับ
บอครับ
นะ
บอครับ
บนถอยบนสีอันไหนไหนถอดชิ้นส่วนออกเลย ถอดทีละชิ้นเลย
เทลงรถบ่
แม่นครับ
ตัดงามขึ้นงามขึ้นเนาะ พัฒนากันนะวะ
<laughs>
โอ้ได้รับการชมแล้วตอนนี้
ตั้งแต่ใส่สากมานี่งามเลยวะ
กดดันไม่ซื้อดอก
ที่นะแม่
ใบไม้ซื้อดอกใบเมื่อกี้มันสะบัน
เอ้ยกับบอกให้เอาสาก
เออ
อันจัดกับบ่งามดอก
ถ้าพี่เนยตัดเมื่อกี้โดนเลย
ว่าตัดแต่เอาแต่เอาโลดน่ะนะ ดีนะที่ผมไม่ได้ตัด
โจ๊กดีแล้ว
ใช่
เพราะมันมีสูตรมันต้องใช้ฉากด้วย
มันใช้สาบมันถึงจะเป๊ะ ตามเส้นไง
กำลังจะวางแผ่นที่5นะครับ FC สองงานเลยแล้วกันสองกองกันเนาะ
เสื้อลุงงามดี สีเบเยอร์ มันเสื้อนักบอลเลย
เดี๋ยว โอ้ยฝั่งนี้เราทำไงนะผม
อืม
เราไปคลุกใหม่ปะ
เออ
หรือว่าเราหยอดน้ำหยอดน้ำเอาเนาะ
เดี๋ยวจะ ดูน้ำ
จะไปคลุกใหม่ทำไมตักทิ้ง
โอเคเดี๋ยว ผ่าน เดี๋ยวเช็คระดับก่อน เดี๋ยวเลย
เฮ้ย
ปูนเรายังเหลือได้อีกหนึ่งแผ่นนะ ปูนเรายังเหลืออีกหนึ่งแผ่น ก็จะประมาณ